สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมครับ FC แฟนคลับทั้งช่องถามกันเข้ามาเยอะนะครับผม อาม่าจากเยาวราชนะครับงวดวันที่ 16 กุมภาพันธ์ 2567 นะครับผม อันนี้เป็นชุดของงวดที่ผ่านมาเด้อพี่น้องเด้อนะครับ หวยซองอาม่านะครับผมครับเป็นหวยซองบนอย่างเดียวนะครับแต่ละงวดจะได้4คูนะพี่น้องเนาะงวดที่ผ่านมา 2636 2737 นะครับมา 3663 นี่ครับสูตร 10 หน่วยบนนะครับเป็นของอาม่าเด้อพี่น้องเด้อสูตร 10 หน่วยบน <coughs> งวดที่ผ่านมา 10 หน่วยบนมี 2 บนหลัก 10 2 0 4 6 7 หน่วย 6 7 8 9 3 นะครับหลัก 10 ก็มา 6 หลักหน่วยมา 3 6 3 นะครับแต่ว่าเข่าทั้งบนทั้งล่างพี่น้องหลัก 10 0 หลักหน่วยเก่าเข่า0เก่าล่างน้ำ นะครับเอา FC ถามกันเข้ามาเยอะนะครับผม มาฟังน้ำกันนะครับอาม่าเพิ่นได้คุยกับแม่หมูแล้วนะครับว่าจังไหนนะครับมาฟังน้ำกันเอาสวัสดีครับแม่หมู
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
มุม
FC แม่หมูและก็ FC บ่าวเฒ่าค่ะ ค่ะ
มุมเก่ามุมเดิม
มุมเก่ามุมเดิมค่ะ
นะครับท่านผู้ชมอยู่บ้านเจโรตเตอรี่นะครับมากินข้าวแรงพี่
จ้ะ มื้อนี้ได้คุยกันแล้ว มาเมื่อกี้นี่มาแบบด่วนๆเลยค่ะ เพราะว่าอาม่าเพิ่นก็ ยุ่งเนาะค่ะ เพิ่น หมาเพิ่นเข้าโรงพยาบาล
อ๋อหมา
จ้ะ
สุนัขเพิ่นว่าเพิ่น <laughs> หมาเพิ่น
สุนัขเพิ่นเป็นโรคหัวใจเพิ่นว่า
อ๋อเพิ่นอยากน้ำหมาน้ำ
แม่นจ้ะเพิ่นก็เลยว่า
ถึงช่วงนี้ใกล้ตรุษจีนน้ำ
แม่นค่ะ ก็เลยว่าเอาตัวเลขมาให้ FC ก่อนเพิ่นว่า แล้วก็เพิ่นให้มาแต่หลักสิบหลักหน่วยก่อน
เอาจังสี่ท่านผู้ชมแจ้ง
ค่ะ
FC กันเด้อพี่น้องเด้อ
ค่ะ
ถ้าหวยซองนะครับหวยซองบนของอาม่าเยาวราชน่ะเพิ่นว่าจังไหนจะได้
ก่อน
ก่อนหวยออกจักมือ
หวยออก3 วัน
ก่อนหวยออก3 วันนะพี่น้องเพราะว่างวดที่ผ่านมาเพิ่นก็ให้มาช่วงก่อนหวยออก
ค่ะ
นะครับ
ค่ะ
แต่ว่านี่เพิ่นจะให้หลักสิบหลักหน่วย
หลักสิบหลักหน่วยก่อน
ของอาม่าสูตรอาม่าก่อน
แม่นค่ะ เป็นสูตรของเพิ่นโดยตรงเลย
เพราะว่างวดที่แล้วนี่
ค่ะ
ถ้าจับเต็มชุดได้25 คู่
แม่นค่ะ เพิ่นก็ เอามาให้หลักสิบหลักหน่วย แต่ว่าอาม่าเพิ่นว่าให้จับคู่เอง เพิ่นให้มาหลักสิบแม่น25
จับคู่เอง
คู่เพิ่นว่า
พี่น้องก็จะจับเป็นอยู่นะครับเพราะว่าเขียนหลักสิบให้
ค่ะ
เขียนหลักหน่วยให้
ค่ะคันจะเขียนให้มันก็สิหลายตัวเนาะ
แต่ว่า FC ก็อยากฟังเสียงอาม่าเด้อ
โอ้ยเดี๋ยว อีก ไว้ซ่อง
จะรอฟัง
มาจังรอฟังอาม่าอีก
เพราะว่า
ค่ะ
อาม่าเพิ่นกะ FC ฟังล่ะก็อยากฟังเสียงเพิ่น
ค่ะเพิ่นยากนะเหมือนสุนัขเพิ่น
นะครับ สุนัขเพิ่นบ่ค่อยสบาย
<laughs> เพิ่นว่า แม่นค่ะ เพิ่นว่าให้เอาตัวเลขมาให้ FC เอา เพราะว่าเพิ่นยุ่งอยู่ตอนนี้เทิงสิตรุษจีน ค่ะ
และช่วงนี้ตรุษจีน นะครับ เพิ่นจะบ่ไปเที่ยวก่อนบ่พี่น้องหรือจังไดเนาะจะได้ก่อนบ่
เพิ่นว่าบ่เป็นหยังเพิ่นจะเอามาให้คือเก่าถึงเพิ่นจะไปเที่ยวก็ได้คือเก่าเพิ่นว่าน่ะ
ตามจะโทรคุยกันในบ่ก็จังรอหรือจังไดนะพี่น้องเนาะ
ค่ะ ค่ะ ได้ เพิ่นว่าเดี๋ยวอีก รอเลขซองมานี่เดี๋ยวอาม่าจะอันนี้ให้เพิ่นว่า จะโทรมาบอกเลยเพิ่นว่า
จะคุยให้
จะคุยให้
<laughs> อามา
อันนี้ของแท้ค่ะ
นะครับผมเพราะว่า
โดยตรง
FC ถ่ากันหลายเด้
แม่นค่ะเห็น FC เพิ่นคอมเมนต์เข้ามาหลายเพิ่นก็ทา
ถามผู้ใดก็ทา
ค่ะ ว่ารอดหลักสิบหลักหน่วยของอาม่า
แต่ว่าหวยซองในเรื่องหวยซองบนแค่4คู่ เนาะผู้ใดก็ทาแค่4คู่บ่หลายเป็นชุดบนอย่างเดียว
ค่ะ ค่ะ
กะกลับตัวไว้นํแต่ว่าเฮามาเปรียบเทียบกับหลักสิบหลักหน่วยของอาม่านี่กะ คือจัง6ที่เขาให้ที่เพิ่นให้63นี่กันเฮาจับหลักสิบหลักหน่วยเพิ่นก็จะเป็น
ค่ะ
ที่เขาเจ้าให้มานี่36
แม่นค่ะ
ถ้าเฮาจับหลักสิบหลักหน่วยของอาม่าก็จะได้63
แม่นค่ะ เข้าทั้งล่างทั้งบนเนาะ
เข้าทั้งล่างทั้งบน
ค่ะถ้าแม่นจับอันนี้ จับอันนี้เข้า
เดี๋ยวบ่าวเฒ่าจึงจะเขียนให้แม่หมูบอกนะครับเนาะ
เป็นเลข
อันนี้เป็น
บนอย่างเดียวเด้อค่ะ
อาม่าหลักสิบหลักหน่วยอาม่าเยาวราชอันนี้บ่าวเฒ่าจะเขียนเป็น
ค่ะ
หลักสิบหลักหน่วยบนอาม่าเยาวราชนะครับผม
แม่นค่ะ หลักสิบหลักหน่วย เน้นตรงๆ
อาม่า เยาวราชนะครับ
<laughs> เลขซองรอก่อนเด้อค่ะ
ตาหวยซ่องรอก่อน
ค่ะ
นะครับท่านผู้ชม
เลขซองรอก่อน
16 กุมภา 67อันนี้ หลักสิบบน10บนเอา
10บนมี6
มี6
8
8
0
0
2
2
3
3
ค่ะหลักหน่วย
หน่วยบน
ค่ะหน่วยบน 8
8
9
9
0
0
1
1
5
5
ค่ะมีเท่านี้แหละค่ะ
โอ้ มีสิทธิ์มาเบิ่นได้เด้
แม่นเพิ่นว่ามีสิทธิ์มาเบิ่นได้
มีสิทธิ์มาเบิ่นได้นะครับ
ค่ะ ถ้าเบิ่นก็สิ8800ตัว
นะครับท่านผู้ชม
ค่ะ ค่ะ
นะครับ เอานะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวเบาทองให้เบิ้งแม่หมูเอาลงข้างล่างก็ได้
ลงข้างล่างเนาะ
นะครับ หลักสิบบนหลักหน่วยบนนะพี่น้องเด้อนะครับอันนี้เป็นของงวดเก่า เอาให้เบิ้งไปนํนะครับงวดเก่าอันนี้เบ้าเท่าเขียนหนังสือพี่น้อง นะครับ ถ้าจับคู่ก็จะได้68 69 60 61 65 88 89 80 81 85นะครับผม08 09 00 01 05นะครับ28 29 20 21 25 38 39 30 31 35นะครับ อันนี้เป็น หลักสิบบนนะครับ หลักหน่วยบน จับคู่ได้พี่น้อง อันนี้เห็นไหมครับ ของงวดที่ผ่านมา หลักสิบบน 6 หลักหน่วยบน 3 6 3 ตรงๆนะครับ
ค่ะ
แต่ว่าหวยซองของอาม่า
รอ
รอพี่น้อง
ก่อนหวยออก3 วัน
<laughs> ก่อนหวยออก 3 วันแจ้งข่าว
ค่ะ
FC ได้พี่น้องเด้อนะครับ เพราะว่าอาม่าของเราหวยซองจะได้มาช่วงนั้น
อู้ก็บ่หลายดิหวยซองเพิ่นก็ได้แค่สี่แค่สี่คู่เนาะค่ะ
สี่คู่ ต่อ FC เพิ่นก็รอนั่นล่ะ
ค่ะ
FC เพิ่นรอ
เพิ่นว่าก็ถามเพิ่นอยู่ว่า
นะ
เอ้า ถ้าไปเที่ยวจะได้น้ำอยู่บ่คันถ้าอาม่าไปเที่ยวเสียจังใด
อืม อืม
ไม่เป็นไร เดี๋ยว
อืม
โทรมาบอกเพิ่นว่า
อืม
ค่ะ
อืม
เพิ่นก็ว่ากันเพิ่นบ่ได้ไปหลายมื้อเนาะเพิ่นก็ไปแค่หามื้อนึง
เอา เอาเพิ่นมาได้ก็คือได้อะเนาะ
ค่ะ ค่ะ
รอ
จังรอเบิ่งเนาะ
นะครับกะลง
จะเป็นจังใด
หลักสิบหลักหน่วยให้ก่อนเด้อพี่น้องเด้อ
ค่ะ
จับคู่เอง
จับคู่เอาเองค่ะ
นะครับถ้าบ่าวเฒ่าเขียนให้พี่น้องก็จะ25คู่ตรงๆ
ค่ะ
นะครับ บนอย่างเดียวนะครับผมนะครับแคปหน้าจออีกรอบเด้อพี่น้องเด้อนะครับผมนะครับ อันนี้ของเก่านะครับ ของใหม่นะครับร้านเจก็จะมีเพิ่นมาซื้อของเลยเด้อพี่น้องเด้อ <laughs> หลักสิบบนลงไปลงไปเมะมาเนี่ยมาเนี่ยนะครับ หลักสิบบน หลักหน่วยบนนะครับ แคปหน้าจอเด้อท่านผู้ชมเด้อนะครับงวดวันที่ 16 กุมภาพันธ์ 2567 นะครับผมเอาแต่ว่า FC ก็ถามกันเข้ามาหลายเนาะ
ค่ะ
ก็ถือว่าแจ้งข่าวนำเด้อพี่น้องเด้อนะครับหวยซองของอาม่ารอก่อนนะครับ รอก่อน
ก่อนหวยออก
3 วัน
3 วันค่ะ
นะครับผม
ได้แน่นอน
ได้แน่นอนนะครับ
ค่ะ
หวยซองบนอาม่าจากเยาวราชจะมีแค่4คู่เด้อพี่น้องเด้อนะครับ
สี่คู่เท่านั้น
จะมี4คู่เท่านั้น
ค่ะ
นะครับ แต่ว่าหลักสิบของเพิ่นนี่แม่นเนาะ
แม่นค่ะ
หลักสิบหลักหน่วยบนนะครับถือว่าแม่น
เพิ่นก็เฮ็ดมาแตะโดนแล้วเนาะค่ะเป็นสูตรคำนวณของเพิ่นแต่ว่า
สูตรคำนวณของอาม่าอย่างเดียว
เลขซองนี่เป็นอันตั้งหากดอกบ่แม่นของอาม่า
เลขซ่องก็เป็นเลขซ่องสายเยาวราชเพิ่น
สายเยาวราชของเพิ่นค่ะ
สายเยาวราชของเพิ่นได้ท่านผู้ชมเด้อ
ค่ะ
นะครับผม
โอ้งวดที่ผ่านมาเขาเจ้าก็ได้หลายเด้ค่ะ
คือว่าอาม่าก็ได้หลาย2-3 แสนตัวมา
ได้ 2-3 แสนค่ะ
เขาเจ้าได้หลายได้พี่น้องเด้อ
ค่ะ
สายเพิ่นนะ
หมู่ของเพิ่นยังได้เป็นล้านค่ะ
เอานะครับผมก็ขอบคุณอาม่าเพิ่นเนาะ
จังทารอ ค่ะ
เพราะว่าช่วงนี้พี่น้องนะครับ สุนัขเพิ่นบ่ค่อยสบายพี่น้อง <laughs> อาม่าเรามีสุนัขของเรานะครับ
เพิ่นเป็นโรคหัวใจ
หมาไอ้สุนัขเพิ่นน่ะ
ต้องแม่นค่ะ
เพิ่นได้ยาก
มือขึ้นนี่ก็ชักมันชักก็เลยได้เอาไปโรงพยาบาล
นะพี่น้อง เพิ่นยากพี่น้องนะครับเนาะแต่ว่าหวยซ่อง จะได้ยินเสียงอาม่าอีดอก เดี๋ยวจึงรอฟังนำกัน
ค่ะ
นะครับท่านผู้ชม เอากขอบคุณแม่หมูขอบคุณอาม่า
ค่ะ
นะครับผม
ค่ะ
เอามาแคปหน้าจอเบิ่งนะ
โชคดีสุขผู้ทนนะคะ
เอาสุขุสุขคนนะพี่น้อง <laughs> แคปหน้าจอเอานะครับ นี่ครับท่านผู้ชมนะครับผม อันนี้ของเก่าเอาออกก็พี่น้อง ของเก่าหลักสิบนะครับ หลักสิบ 6 บน 3 หน่วยล่าง 63 ตรงๆ 09 เข้าทั้งบนทั้งล่างนะพี่น้องเด้อ งวดนี้จับคู่เอานี่ครับ หลักสิบบนหลักหน่วยบนนะครับ 68023 นะครับ แล้วก็โอ้ ถ้าเขากับ 85 ของแม่หมูอยู่ได้ ฝันแม่หมูอยู่ด้วยนี่
เข้าแปด
นะครับ
แม่นค่ะ
60 ก็งาม
บนเด้
ชุดบน
ค่ะ
นะครับ 60 61
68 ก็มีค่ะ
เอาแคปหน้าจอได้พี่น้องเด้อนะครับเนาะ เอาพ้อกันคลิปหน้านะครับท่านผู้ชม ก็ถือว่ารอก่อน <laughs> รออาม่าก่อน เอานะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ